ปิดเลย
โอ้ยพี่เบลอะของพี่เบลอะแป้งเย็นอะแป้งเย็น
เออเล่นกัน
ไอ้แคทไอ้แคทอ่ะ
โดนแป้งเย็น
ไอ้แคทไอ้แคทอ่ะ
ติ๋ว
ตาไปไหนตา
ไอ้แคทอ่ะ
เฮ้ยมีแป้งเย็นเหรอ
อะไรนึกเอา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  โอ๊ย เอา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 
เอา
ไม่กล้าเล่น
อย่าร้องดิอย่าร้อง
ไอ้แคทไอ้แคท
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ใจหรอกโอ้โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยใครอะ ตัด
ความวุ่นวาย เออเล่นกันอยู่ใกล้ตรงนี้จริงๆนะ
โอ้ยแตกตา
มานี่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  ห้องน้ำอยู่ตรงนี้มานี่มานี่
เหยียบตีนเหยียบตีน
ล้างตาลูกล้างตา ไปล้างตาลูก
ไปล้างหน้าลูกล้างหน้าไปลูกไป
พี่เบลหมดแล้วขอล้างหน่อยแสบตาแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงออกจากบ้านตากูเนี่ยกูขอเวลาบ้างได้ไหม กูขอเวลาบ้างได้ไหม
อยู่ข้างบนน่ะ
ไม่รู้
เป็นอะไรกันพวกมึงเป็นอะไรกัน
ไอ้แม่เย็ดกูตาตาเลยเด็กที่เหลือเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยไอ้แคทอ่ะไอ้เหี้ยเบลมึงที่นั่งดูมึงนี่ไอ้เบลกูตาไม่ได้
เฮ้ยพวกมึงเป็นอะไรกัน
ไอ้ตาเทแป้งไอ้ แคทอ่ะ
เด็กเหี้ย
ไอ้แคทไอ้แคทอ่ะไอ้แคทอ่ะ
อยู่บน
ไอ้แคทไอ้แคทอ่ะ
เขาลบไปแล้ว โอ้ย
โอ้ยตัดแค่เข้าปากไอ้เหี้ยแสบตากูนี่กดเขาเต็มเบ้าเลย
ไอ้เหี้ยเบลพอนะแป้งแป้งแป้งมึงเอาแป้งเหี้ยใส่เข้าไปเนี่ย
ใคร
โอ้ลูกลูกเรียกขอโทษเรียกขอโทษลูก
ฮะ คลิปเหรอ
เบลเบล
ไปลูกไปลูก
เบลไปอุ้มไอ้แคท
ไอ้เหี้ยคิ้วหลุด คิ้วหลุดทุกปีไอ้พี่ก้าวคิ้วหลุดอะ คิ้วหลุดคิ้วหลุดเฮ้ยอย่ามาแล้วอุ้ยพี่
อยู่เฉย อยู่เฉยกันนะอยู่เฉยกันนะ
ตัว ใครเข้าตาหนู
แล้วทีนี้น้ำแม่งไหลโคตรแรงเลยอ่ะ
นี่อะไรอะไป
แจมดึงแล้วเนี่ย โอ้อาจารย์ แล้วน้ำที่นี่มีอยู่แค่ตรงเนี้ย
เบลเบล
เมื่อไหร่พี่ก้าวจะลงแป้ง
เออลิ
มาเยอะ
ฮู ฮู
เอาเขาดูป่ะ เปล่ากว่าปากก้าจะลงมาเขาเลิกกันแล้ว
อืม
เอาแป้ง
คือคือคือดวงลีลามาก
ให้ได้เร็ว
อุ้ย
หนูเป็นไรปะ
อุ้ยสวยยังสวยยังสวย
ไม่ไม่เมื่อกี้โดนงัดไปแล้ว
มีสารอยู่มีสารอยู่ลูก
เหมือนมีน้ำออกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแจ็ค
จะล้างยังไงเนี่ย ขนาดนี้เนี่ย
เด็กแม่ใครขโมยแป้งกูวะ
โอ้โห
แป้งกูหาย
ทำไมชุดเหลือ
หายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกลับบ้านแล้ว
ใครอ่ะ
ขอเชิญที่อยู่ข้างบนลงมาด้วย
ไอ้แมวกูเยอะแล้ว
เฮ้ยไอ้ไอ้โต๊ะจะกลับโต๊ะจะ
ไม่ได้
เราต้องตัด
เร็วเชิญข้างบนลงมาพวกปีนพวกเรา
นี่ไปไหน
ขอเชิญลงมาครับ
แจ็คแจ็ค
ขอโต๊ะ ไปตายมอนมาดิ ไปหายมอนบอกบอกบอกมอนบอกพี่เรียกถ่ายรูปไปเร็ว
ได้
อยากดูดูดวงตาตอนไม่แต่งหน้า
นี่เดี๋ยวเขียน
ว่าหน้าเป็นยังไง ตอนไม่แต่งหน้าเป็นยังไง
เร็วตอนแล้วไอ้เรื่องดิ
คิ้วเธอโล้นมากเลย
เอาหนูมีแป้ง เฮ้ยหนูกลับบ้านไงแล้วอิ่มไม่เอาไหนวะ
ไปเอาไอ้มอนมาดิ
นี่คิ้วหายกว่าเดิมอีก
หันมางามๆดิ
หันให้เขาดูดิ
ยิ้มด้วย
เฮ้ยจะไปทำไมให้มัน
พวกมึงเล่นอะไรกันขนาดนี้
แล้ว เราถ่ายรูปกันอยู่แค่นี้เหรอ
เข้าใจกุญแจรถกูจะเปิดได้ไหมตอนเนี้ย
น้ำชัยโดนหนัก
พวกอาบน้ำเยอะแอบไปที่อะไรขนาดกับลูกกูนี่
เบลแสบ
พอแล้วมึงไม่ต้องเล่นแป้งแล้วเหี้ย
เฮ้ยจะถ่ายรูปแล้วเนี่ยเร็ว
ไปคนเดียว
ไอ้เก๋ไอ้เก๋
ไปเอาไปหายมอนหน่อย
แป้งรถตะหมี่อ่ะ
ไม่ใช่ไอ้มอนไปเอาไอ้มอน